Facebook Reels ยกเลิกการสร้างรายได้แล้วจริงเหรอ คำตอบก็คือจริงๆครับ Facebook Reels เนี่ยจะยกเลิกการสร้างรายได้แบบเดิมขอย้ำเส้นใต้ว่าแบบเดิมนะฮะภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้
ซึ่งวิธีเก่าที่หยุดการสร้างรายได้เนี่ยคือโฆษณาใน stream นะ ส่วนอันที่2นะครับที่ทุกคนฮือฮากันมากเลยก็คือโฆษณาที่อยู่ใน Reel นะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นเงินโบนัสนะครับจากโพสต์ต่างๆที่เราได้โพสต์ลงไปเนาะอาจจะเป็นแบบโพสต์รูปภาพโพสต์บทความแล้วเราก็ได้เงินนะครับตามการเข้าถึง ซึ่งวิธีเก่าตรงนี้ทั้งหมด จะถูกหยุดและยกเลิกไป แต่ว่ามันไม่ได้หายไปนะครับ ทั้ง 3 อันนี้ มันจะถูกรวมเข้ามาเป็นระบบใหม่ที่ชื่อว่า Content Monetize ครับ มันจะรวมทุกแบบนะครับเข้าเอาไว้ด้วยกันเลยนะฮะ ก็คือไม่ว่าคุณจะทำเป็นโพสต์ เป็นบทความ เป็นรูปภาพ เป็นวิดีโอ เป็นไลฟ์ หรือเป็นโฆษณาใน Reel นะฮะ ถ้าคุณสามารถได้เป็นยอดไลค์ ยอดแชร์ ยอดคอมเมนต์เนี่ย คุณก็ได้เงินเยอะตามขึ้นไปด้วยนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันยังเป็นแบบ beta อยู่เนาะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยยังออกมาไม่เยอะ แต่ว่าคนที่ทำคลิปเป็นครีเอเตอร์ลงคลิป Reel ลงโพสต์ก็ยังได้เงินปกตินะครับ ให้เปลี่ยนมาสมัครการรับสร้างรายได้แบบนี้แทนเนาะ ส่วนอันที่ 2 ก็ให้คนนะครับ Subscription เหมือนใน YouTube เลย ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นดาวครับ ก็ 1 ดาวประมาณ 30 สตางค์ ถ้ามีคนให้ดาวเยอะแล้วก็ไปแลกเป็นเงินได้เยอะนะครับ ก็เหมือนระบบของขวัญใน TikTok นั่นเอง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่มันอัปเดตมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เพิ่มเติมนะครับผม